สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่รักทุกท่านนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่กำลังสนใจและก็ติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่รักทุกท่านนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่กำลังสนใจและก็ติดตามตู้ นี่นะครับตู้PTAYAนะครับ PTAYAนั้นเป็นตู้สูตรอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ กับ ดอกนี้นะครับโอบอ้อมนะครับโอบอ้อม maximizer นะครับ ไว้คอย5นิ้วนะครับ เป็นดอกที่มีทรงลึกหนานะครับลึกหนานะครับ กำลังขับ 1,500 วัตต์นะครับ แข็งนะครับนี่แข็งมากแล้วก็ มีร่องนะครับ3ร่องนะครับ ตามสเปคที่เราต้องการเลยนะครับ ทำไมต้องใช้ดอก ไว้คอย5นิ้วกับ ตู้PTAYAตัวนี้นะครับมาดูด้านในด้านหลัง แล้วก็การใส่ดอกนะครับ ตู้PTAYAนะครับPTAYA PA 18ตัวนี้นะครับ ผมผลิตขึ้นมาเป็นโมเดลนะครับ เป็นโมเดลเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับ เป็นPTAYAซีรีส์นะครับ ซึ่งจะใช้กับตู้แขวน12นิ้วนะครับไลเล่12นิ้ว นะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ มีด้านหน้ามี port ลมล่าง port ลมบนแล้วก็ตัวกั้นตัวกลางเดี๋ยวผมจะพาไปผ่าดูข้างหลังนะครับ ว่ามันเป็นสูตรอะไรนะครับมาดูนี่นะครับ ไอ้สองตู้ที่เปิดอยู่นี้นะครับ มาดูห้องเสียงนะครับห้องเสียงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับด้านหน้านะครับที่เราสแตมป์PTAYAนะครับก็จะเป็นที่ กั้นเสียงนะครับบังคับให้เสียงวนออกทาง port ลมบน port ลมล่างนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ปิดนะครับจริงๆแล้วมันก็คือสูตรออเดอร์9นะครับ ห้องเสียงนะครับ อันนี้36นะครับ36นะครับคูณ7 36คูณ76นะครับคูณ50นะครับ ลองคูณดูปริมาตร กี่ลิตรนะครับกี่ลิตรประมาณนะครับ ก็ประมาณเกือบ1คิวนะครับเกือบ1คิวนะครับ คือ ราวๆ70นะครับ70ลิตรนะครับ นี่นะครับ ดูนะ การใส่ดอกนะครับ นี่ผมใส่แล้วโอบอ้อม maximizer นะครับ ทำไมต้องใส่ดอก ลึกๆหนาๆอย่างนี้แล้วก็กำลังวัตต์ ขนาด 1,500 วัตต์เพราะว่ามันเป็นตู้ปิดนะครับตู้ปิดตัวนี้นะครับ ครับมันจะใช้แรงอัดอยู่ข้างในนะครับจะไม่มี port ลม จะไม่มี port ลมนะครับเป็นตู้สุญญากาศนะครับ ปิดข้างในเลยเป็นตู้อัดลม เขาเรียกว่าตู้อัดลมนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าตู้อัดลมหรือตู้ปิดนะครับเมื่อปิดฝานะครับ ก็จะไม่มีลมออกนะครับ เสียง ซับเบสก็จะ ดันออกข้างหน้านะครับดันออกข้างหน้า จะให้เสียงแน่นนะครับเสียงแน่น แต่ จะไม่แข็งเท่าเทอร์โบนะครับเนื่องจากว่าห้องนี้เขาใหญ่นะครับ ห้องเสียงเขาใหญ่ปริมาตรเขาเยอะ เทอร์โบนั้นจะดันเสียงออกข้างหน้า เร็วกว่าตัวนี้เสียงจะออกช้ากว่าจะทำให้เสียง ใหญ่แล้วก็นุ่มกว่านะครับ หลายๆคนนะครับถ้าเคยฟังของเฮียชาลีนะครับเฮียชาลีสุรินทร์นะครับ ก็จะ รู้นะครับน้ำเสียงเขาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ใส่แล้วก็ test ให้ดูนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับทั้งดอกไว้คอย5นิ้ว กับไว้คอย4นิ้วจะใส่2อันเทียบกันให้ดู นะครับว่ามันจะดันได้ขนาดไหนแต่ ควรจะใช้ 1,500 วัตต์นะครับ อย่าใช้ 1,200 ลงมานะครับ 1,200 ลงมาเนี่ยสำหรับหน้าเปิดนะครับแต่หน้าปิดนะครับควรจะใช้ประมาณนี้ไซส์นี้นะครับ การใส่ก็ง่ายๆนะครับ ก็ ตรงนี้หน้าดอกนะครับ จะต้องมีอะไรรองนะครับเป็นแผ่นยางรองนะครับ ที่เห็นสีดำๆนี่คือ เป็นโฟมนะครับ เป็นโฟมซับเสียงนะครับ เป็นโฟมซับเสียง เราจะไม่ใช้ใยแก้วนะครับเราใช้โฟมแทนนะครับ ซึ่งมันมีคุณสมบัติที่ ผมว่ามันใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวบางทีใยแก้วเนี่ยเสียงไม่ออก นะครับ ผมก็เลย ใช้โฟม ตัวนี้พิสูจน์มาแล้ว ซึ่ง มันดูดเสียงได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูนะครับ ตัวนี้ ผมวางกลับกันอยู่นะครับหัวกับท้าย สองตัวนี้ช่องนี้ตัวนี้จะเห็นว่าช่องเล็กกว่าตัวนี้ช่องใหญ่กว่ามันคนละหลอดกันนะครับผลิตคนละหลอดกัน เดี๋ยวผมจะลอง จะยกดอกลำโพงใส่นะครับ ใส่ก็ใส่ปกติได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเอาลงให้ได้ก่อน ครับเราได้ mark ขอบลำโพงไว้แล้วนะครับ ตัวนี้สายนี้เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสาย 2.5 นะครับ เป็นสายลำโพงนะครับ ก็ตัวนี้สายนี้ก็จะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับตรงที่ สายลำโพงเนี่ย ถ้าเกิด ตะกั่วนะครับถ้าเราไล่ตะกั่วไม่ดีตรงนี้ นะครับ ก็จะมีปัญหานะครับเกิดกาไฟได้ง่ายนะครับ เสียบสายปกตินะครับเสียบสายปกติ จากนั้นก็ ขันน็อตนะครับขันน็อตได้เลย สำหรับน็อตที่ขันนะครับเราใช้น็อตเกลียวใหญ่นะครับเกลียวใหญ่นะครับ ผมจะใช้เป็นน็อตหัวเหลี่ยมสำหรับ น็อตมุงหลังคา <laughs> นะครับ ก็ ตั้งดอกให้ตรงก่อนนะครับเดี๋ยวมันได้ไม่ได้มุมเพราะว่า อันนี้จำเป็นต้อง mark นะครับต้อง mark ให้ดีนะครับ ถ้ามันไม่ได้มุมมันไม่ตรงรูนะครับ มันไม่ตรงรูด้านหน้านะครับ ตั้งให้ดีก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยยิงนะครับ น็อตนี้มันจะยิงง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นน็อตเกลียวห่าง นะครับ ยิงหมัดๆไว้ก่อนนะครับไม่ต้องแน่น อันนี้ก็ นะครับยิงให้ครบทั้ง8ดอกนะครับก็จะได้รูปแบบนี้นะครับได้รูปแบบนี้ นะครับจากนั้นก็ ปิดฝาได้เลย อันนี้คือลักษณะของตู้ ORDER9 นะครับเป็นตู้ ซีรีส์ PATTAYA ซีรีส์นะครับของเราเองนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับจริงๆแล้วเราขายอยู่ที่คู่ 16,000 นะครับ 16,000 นะครับ 17,000 นะครับแต่ว่า ช่วงนี้ก็จะมีส่วนลดอยู่นะครับ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตู้ 8,500 นะครับ ถ้าเป็นดอกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นดอกคาเนะอินทนนท์นะครับจะอยู่ที่ 7,000 นะครับ 7,000 นะครับอันนี้ 8,500 นะครับคู่ 17,000 นะครับ คู่ 17,000 ในช่วงนี้เราลดอยู่นะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงเข้าพรรษาเนี่ย จะขายอยู่ที่ 16,000 นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เสียงนี่นะครับ รับรองนะครับ เอาอยู่นะครับ เอาอยู่ เสียงเบสแน่นนะครับ ตัวนี้ไป สู้กันมาแล้วในงานสงกรานต์ นะครับ กับดอกนี้นะครับ ไม่ต้องแต่งคอร์สมากนะครับ ดอกนี้ ดอกไว้คอย5นิ้ว แบรนด์อื่นก็ได้นะครับ แบรนด์อื่นก็ได้ ที่แนะนำไว้คอย5นิ้วเพราะว่ามันแต่งเสียงง่ายนะครับ มันแต่งเสียงง่าย เบสหนักแน่นนะครับ เสียงหวาน นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม